Test เครื่องย่างวัวนะครับของคุณภัควัฒน์ปราบชนะนะครับตอนนี้เครื่อง ย่างวัวที่สั่งทำนะครับตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสมบูรณ์แบบเราได้ test แล้ว สำหรับตัวเครื่องนะครับจะมีเครื่องมืออยู่ที่สามชิ้นด้วยกันนะครับ ต้องใช้เครื่องมือทั้งหมดสามชิ้นซึ่งเราจะแถมไปให้นะครับโอเค สำหรับตัวทีลูกบล็อกตัวนี้นะครับใช้สำหรับ ไข ตัวหีบราวต่างๆนะครับที่จะ ต่อพ่วงเข้ากับ ตัวเพลาตัวนี้นะครับผมนะ แล้วมีประแจปากตายไว้ใช้สำหรับไขเพื่อล็อกนะครับผมนะ แบบนี้นะครับทุกตัวนะครับ ไขไว้ก่อนนะครับ อ่ะ โอเคพอตัวนี้เราติดตั้งไว้พร้อมสมบูรณ์แล้วทีนี้เราจะมาถ่าย วิธีการถอดประกอบ อีกคลิปหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้เป็นคลิปดันเครื่องนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะเดินเครื่องครับโอเคเตรียมเดินเครื่อง สามสองหนึ่ง โอเค ตอนนี้เสร็จแล้ว โอเคนะครับ เรามาดู นี่นะครับ โอเคตัวนี้ก็เป็นกลไกที่เราสำหรับหย่อนหย่อนโซ่ยานโซ่ตึงโซ่นะครับผม แล้วก็ปุ่มนี้เป็นตัวหมุนปรับความเร็วนะ หมุนปรับความเร็วมอเตอร์นะครับผมอยากให้ช้าได้เร็วก็ หมุนที่ตรงนี้นะครับนะ โอเคก็เวลาโซ่มันตึงไปก็ มา ยานโซ่ตรงนี้นะครับนะเห็นไหมฮะคือเริ่มยานแล้วเห็นไหม นะโอเคนะ ถ้าเราจะคลายให้มันตึงก็ค่อยๆคลายรอบนะครับผมมันก็จะตึงขึ้นเห็นไหม นะ โอเค ดับเครื่องก่อนครับ โอเค โอเคครับการใช้งานก็ smooth ลื่นไหลนะครับไม่มีเสียง ฝืดเสียงอะไรเลยนะ โอเคต่อไปจะเป็นคลิปการถอด ประกอบราวนะครับว่าประกอบยังไงนะขั้นตอนแรกนะครับหลังจากเราจะถอดประกอบเครื่องนี้นะครับสมมุติมีวัวอยู่ตรงนี้นะวัวอยู่ในราวเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนแรกครับเราก็ต้องถอดโซ่ก่อนนะครับวิธีการถอดโซ่ก็หมุนรอกครับ อ่าตัวรอกก็จะดึง มอเตอร์นะครับให้ยานนะครับผมให้มันมาชนดึงก่อนจะมาชนตรง stopper ตรงนี้นะครับที่เรา ทำขึ้นมาให้มันชนนะ อ่าชนแล้วนะครับทีเนี้ยโซ่มันก็จะยานพอดีเห็นไหมครับ นะฮะถอดโซ่ได้อย่างง่ายดายนะฮะ โอเคถอดโซ่ออก โอเคครับเก็บโซ่ไว้ ทีนี้ก็จะมาไข ตัวน็อตนะครับโดยใช้ประแจบล็อกตัวนี้นะครับซึ่งใช้ได้ ทุกหัวเลยทุกตัวเลยนะครับนะที่พิมพ์ที่เป็นตัวล็อกลักษณะนี้นะครับใช้ตัวทีไข ไขให้มัน อ่าคลายทีนี้ก็ใช้มือนะครับดึง ตัวเฟืองออกได้เลยครับ โอเคดึงออกอย่างง่ายได้นะครับ ทีนี้นะครับ วิธีการที่จะ ถอดราวนะครับต้องใช้คนนะครับผม โอเค ประจำที่ครับ คนกลางคนหนึ่งมาอยู่กลางคนหนึ่งอยู่หัว อ่าประจำที่ อ่า อ่าเวลาดึงครับนับสามสองหนึ่ง ยกดึงออกมาด้านนั้นครับ โอเค ออกมาแล้วก็วางไว้ก่อนครับ โอเคนะครับ ตั้งไว้ก่อนอย่างนั้นอ่าฮะโอเคทีนี้แล้วก็ไปดู นะครับ อ่า ครับตัวตลับลูกปืนนะครับก็จะมี น็อตนะครับที่ ล็อกเอาไว้นะเห็นไหมฮะ เราก็คลายน็อตก่อนนะ ครับทั้งสองด้าน แล้วก็ถอดตลับลูกปืนออกอย่างนี้นะ เห็นไหมครับใช้มือนะครับดึงออกได้เลยอย่างนี้ชึบออกมาออกมาเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับทั้งสองทางนะครับทางนั้นดึงออกหน่อย ด้านนี้ก็ดึงออกได้ โอเค คราวนี้ก็ คลายน็อตนะครับเดี๋ยวประแจเบอร์สิบเก้าให้พี่หน่อย วิธีถอดออกทีละชิ้นนะครับ
โอเควันนี้คือ
เอ่อนี่ครับต้องไขใช้ประแจเบอร์สิบเก้านะครับไขตรงนี้ออกก่อนนะ ครับนะฮะไขตรงนี้ออกก่อนนะครับทีละตัวนะ นี่ นะครับคลายล็อกก่อนนะฮะอย่างนี้ อ่า โอเค ทีนี้พอเราคลายน็อตแล้วนะครับ พอเราคลายน็อตล็อกตรงนี้แล้วนะครับต้องใช้ตัวทีนะครับผม ใช้ตัวทีนะครับสวมอย่างนี้ ครับคลายนะครับผมคลายน็อตล็อกตรงนี้นะครับแต่ตัวนี้มัน มันเป็นตัวค้ำอยู่นะเดี๋ยวมันจะร่วงนะอ่ะผมทดสอบจะคลายตรงนี้ก่อนแล้วกัน เห็นไหมครับ คลายนี้ปุ๊บ ก็จะสามารถดึงออก ได้นะครับผ่านเพลาทุกเส้นนะสามารถที่จะดึงออกได้นะครับตัวนี้ก็ต้องใช้ประแจเบอร์ยี่สิบสี่นะครับในการไขตัวนี้เป็นตัวล็อกกลางนะครับตัวนี้จะใส่ที่หลัง เพื่อนเลยนะครับเพราะว่ามันมันไม่ได้มีเบ้าอย่างนี้เพราะว่ามันจะทะลุหลังวัวนะตรงนี้นะครับ ครับก็ใช้ตัวทีนะครับคลายอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวเพลานี้ก็จะวิ่งสไลด์ได้ทั้งทั่วทั้งเพลานะครับผมนะ อย่างนี้นะโอเคนะ นะ โอเคครับสำหรับชุดเพลาตรงนี้ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบนะครับทีนี้ เราก็จะมาประกอบปืนที่เดิมนะครับ เริ่มแรกเราก็ต้องเอาด้านยาวนะครับตลับลูกปืนด้านยาวนะครับสวม เข้าไปก่อนนะครับ อย่างนี้ตรงๆนะครับสไลด์เข้าไปอย่างนี้นะครับ สไลด์เข้าไปอย่างนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งด้วยครับ โอเคก็จะลื่นลื่นลื่นอย่างนี้นะครับ โอเคต้องใช้ด้านยาวเข้ามานะครับอย่างนี้แล้วก็ปรับให้มันพอดีนะครับใส่ปลายพอดีนะโอเคทีนี้ประจำที่เหมือนเดิมครับสามคนหัวกลางท้าย อ่ะเตรียมยกขึ้นตรงนี้ครับเอาเทปมาถ่ายนี้นะครับ ตัวเสาตรงนี้ครับก็จะเป็น ตลับลูกปืนนะครับที่มันจะพอดีกับตัวเสียบเลยนะนะครับเป็นรูอย่างนี้นะครับทั้งสองด้านนะครับ ด้านนี้ด้วย โอเคครับทีนี้ก็ ยกขึ้นได้เลยครับเพื่อจะมาเสียบลงนะครับผม แล้วระหว่างเสียบลงต้องมีคนยื้อไว้ก่อนนะครับเพื่อให้รูมันตรงกันก่อนนะอย่างนี้ทีนี้เราก็เอาเฟืองนะครับมาใส่เข้าไป ลักษณะนี้นะ ปรับให้พอดีนะครับกับตัวหัว paper ตรงนี้นะ ปรับให้พอดีกับโซ่นะครับผมก่อนที่เราจะล็อกนะอ่ะเราก็เอาโซ่มาร้อยใส่นะครับ อย่างนี้นะ แล้วก็ของใส่อย่างนี้นะครับ ร้อยใส่อย่างนี้อ่ะแล้วก็คลายคลายรอบครับผมให้ให้มันปล่อย โซ่ลงมันก็จะตึงขึ้นนะครับ โอเคเห็นไหมครับ อ่ะนี้เราก็มาจัดดูว่าโซ่นี่มันได้แนวมันหรือเปล่าถ้าไม่ได้แล้วก็ขยับ ตัวแกนตรงนี้นะครับ พอได้ที่แล้วอ่ะโซ่ เป็นลักษณะได้ฉากแล้วก็ล็อกนะครับผม เพื่อให้อยู่กับที่นะ อย่างนี้นะครับ โอเค นะครับโอเคทีนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับผมขอบคุณครับ